ทำเอา เอฟ ซี ใจหายไปตามๆกัน เมื่อจอนนี่มือปราบอินดี้หรือดาบตำรวจ ยุทธพล ศรีสมพงษ์อินฟลูเอนเซอร์สายตำรวจผู้โด่งดังประกาศลาออกในปีหน้าที่จะถึงนี้ โดยเจ้าตัวโพสต์ตัดพ้อใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า ผมตัดสินใจทุกอย่างดีแล้ว หนึ่ง กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผมขอลาออกจากอาชีพตำรวจด้วยเหตุผลในใจที่มีมากมาย อุดมการณ์ของผมมันขัดกับระบบ ผมจำเป็นต้องยุติลงจะทิ้งชื่อเสียงไว้ว่าครั้งหนึ่งเคยเป็นอดีตตำรวจที่มีผลงาน รวมทั้งประชาชนรักและศรัทธา สำหรับประวัติของจอนนี่มือปราบอินดี้ อายุ สี่สิบสี่ ปีเกิดที่อุบลราชธานี วัยเด็กฝัน อยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ จึงวิ่งไล่เตะลูกหนังตามความฝันจนติดทีมเยาวชนจังหวัดก่อนเข้ากรุงมาเป็นเด็กวัดเล่นฟุตบอลไปด้วย พร้อมเรียนหนังสือไปด้วย จนฝีเท้าเข้าตาแมวมองได้เป็นนักเตะเยาวชนสโมสร องค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทย แต่แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตก็มาถึง เมื่อสอบได้เป็นนักเรียนพลตำรวจรับราชการครั้งแรก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่สถานีตำรวจนครบาลคันนายาว และสืบนครบาลสอง ทำงานเบื้องหลังกว่า สิบสาม ปี พิชิตคดีสำคัญหลายคดี จนผู้ใหญ่เห็นฝีไม้ลายมือก็ชวนมาอยู่ที่กองปราบปราม ที่กองปราบเขาเริ่มสร้างชื่ออยู่เบื้องหลัง ปิดคดีมากมาย ให้ในแถลงข่าว งานแฝงตัวหาข่าวเป็นงานถนัดของเขา ทั้งปลอมตัวเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ขับแท็กซี่ ขายไส้กรอก คนงานก่อสร้าง เสียสวนยาง บางคดียอมติดคุกไปหาข่าวในเรือนจำ ส่งคนร้ายเข้าคุกจำนวนมากจนได้รับรางวัลตำรวจสืบสวนดีเด่นอีกด้วย คดีที่สร้างชื่อเสียง ให้เขาคดีแรกคือคดีจับสาวประเภทสองมอมยาลักทรัพย์และหลอกลวงหนุ่มญี่ปุ่น นับร้อยคนสูญเงินรวมกว่าร้อยล้านบาท คดีนี้เขาปลอมตัวเป็นสาวประเภทสอง แฝงตัวหาข่าวจนนำไปสู่การจับกุมคนร้ายที่ทำเอาชายญี่ปุ่นผวากันทั้งประเทศ วันแถลงข่าวเขามาในลุคผมยาวแต่งตัวคล้ายสาวประเภทสองเดินคุมตัวผู้ต้องหาผ่านกล้องทีวีหลายสำนักจนสื่อพากันงงว่าไหนตำรวจไหนผู้ต้องหาด้วยบุคลิกแตกต่างจากตำรวจทั่วไป จึงกลายเป็นที่สนใจของสื่อและชาวบ้านทั่วไป จากนั้นก็ถูกเชิญไปออกรายการทีวีจนมีชื่อเสียงโด่งดังชั่วข้ามคืน ต่อมาจอนนี่ได้เปิดเพจจอนนี่ตะลึงกรุง และช่อง YouTube เผยแพร่คดีที่ตัวเองจับกุม และไลฟ์สไตล์บ้านๆจนมีผู้ชื่นชอบติดตามนับล้านคน หลังย้ายไปสังกัดกองกำกับการสืบสวนสอบสวน ตำรวจภูธร จังหวัดอุบลราชธานี เขาได้ทำธุรกิจเสริมทั้งค่ายดนตรี ฟาร์มไก่ชน คาเฟ่ ร้านอาหารและรีสอร์ท เหมือนว่าชีวิตจะลงตัวทั้งอาชีพตำรวจและธุรกิจเสริมแต่แล้ว เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จอห์นนี่ได้โพสต์ขอลาออกจากราชการเมื่อเรื่องเข้าหูพลตำรวจโทไกรบุญสวดทรง ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะนั้น จึงได้แต่งตั้งเขาให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมทั้งขอร้องไม่ให้ลาออกและรับปากจะช่วยหนุนหลังให้ ปีถัดมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะนั้น ซึ่งเป็นเจ้านายเก่าสมัยอยู่คอมมานโดกองปราบด้วยกัน มีคำสั่งให้จอห์นนี่เป็นคณะทำงานโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย แต่แล้วล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ขอลาออกเป็นครั้งที่สอง โดยโพสต์ระบายว่า ผมตัดสินใจด้วยสติใช้เวลาไตร่ตรองมาเกือบสิบปี ตั้งแต่ตัวเองโด่งดังมา เมื่อเวลามาถึงอีกหนึ่งเกมของชีวิตหัวโขนที่ผมสวมใส่ ถึงเวลาต้องยุติลงด้วยเหตุผลในใจที่มีอยู่มากมาย ขอบคุณกำลังใจล้นหลาม ผมยังเหลือเวลาอีกหนึ่งปี ความเป็นตำรวจของผมจะสิ้นสุดลง